คุณผู้ชมขาไม่รู้ว่าเป็นใครอีกแล้วนะคะ เพราะว่าดาราสาวหน้าเป๊ะระดับนางเอกเลยนะ ระแวงสามีตัวเองว่าจะมีกิ๊กค่ะ ส่งคนตามสืบตามเสาะจนแม่ผัวเนี่ยรำคาญถึงกับขนาดด่าเลยค่ะ เรื่องของเรื่องคุณผู้ชมขาเอาจริงๆข่าวเม้าท์ดาราในวงการบันเทิงมันก็มีออกมาให้ชาวเน็ตได้ตามสืบแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ ล่าสุดมีข่าวเม้าท์แซบจากมาดามกุ้งกิ้งค่ะ ออกมาเล่าเรื่องราวบอกว่าเรื่องของเรื่องดาราสาวหน้าเป๊ะคนหนึ่งเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เธอเป็นระดับนางเอกนะคะ ส่วนตอนนี้ก็ได้บทปกติละ แต่ไม่ใช่นางร้าย เธอมีความสวยความปังอยู่ในตัวแหละ ผลงานบันเทิงของเธอก็มีต่อเนื่อง อาจจะมีหายหายไปบ้าง แต่ตอนนี้มีงานเข้ามาแบบประปรายคุณผู้ชมคะได้เห็นหน้าเห็นตากันตามสื่ออยู่แหละ โดยต้องบอกว่าดาราสาวคนนี้ค่ะ แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็เป็นที่อิจฉาของใครหลายคน เพราะว่าสามีรวยมากสามีรวยนะ หน้าตาก็ดีด้วย เรียกว่าทั้งคู่เอาเหมาะสมกันนะคุณผู้ชมคะแต่ติดอยู่ที่ว่าเธอเนี่ยดูเหมือนจะแบบเข้ากับแม่สามีไม่ได้ในบางครั้ง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอยู่แบบยังไงอะก็ยังเป็นอยู่อะเข้ากันไม่ได้นะคะเธอก็เอาสายแบบเอาน้ำเย็นเข้าลูบอะคุณผู้ชมเอาง่ายๆเอาน้ำเย็นเข้าลูบอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยการพยายามที่จะใจเย็นยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ แล้วก็ยิ้มแย้มเสมอเวลาคุยกับแม่ผัวประหนึ่งว่าแบบช่างมันเถอะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ อย่างไรก็ตามค่ะวงในเขาออกมาเล่านะคะว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเรื่องเธอมันไม่ได้มีอะไรหรอก ถ้ามันไม่ติดที่ว่าช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับดารานักร้องไฮโซคนในวงการบันเทิงที่แต่งงานแล้วเนี่ย พากันมีแบบลูกเล็กเด็กแดงเปิดตัวกิ๊กกักกิ๊กกักถูกจับได้ว่ามีกิ๊กกันเพียบเธอก็เลยแบบเสพข่าวเยอะไงคุณผู้ชมขาระแวงค่ะทำให้ดาราสาวคนนี้เห็นแล้วก็เห็นข่าวแล้วมันก็หวั่นใจอ่ะมันอดไม่ได้อะนะคะ ไม่กล้าที่จะถามสามีโดยตรง กลัวอีกฝ่ายจะน้อยใจว่ามาจับผิดอะไรฉันเนี่ยเลยไปปรึกษาทีมงานในกองละครที่ทำงานด้วย ซึ่งแหล่งข่าววงในครั้งนี้นั่นเองค่ะคือเป็นแหล่งข่าวบอกอยากจะรู้ว่าเฮ้ยสามีฉันเป็นยังไงบ้างวะก็ระแวงสามีตัวเอง โดยวันนั้นค่ะบังเอิญเหมือนว่าไปเที่ยวแถวแถวกองละครเพื่อนคนนี้แหละค่ะดันไปกินข้าวกัน ก่อนที่จะมีการเปิดมือถือขึ้นมานะคะ เป็น เจอหน้าจอของเธอเข้าแล้วก็บอกว่าเอ้ยหน้าสวยจังเป๊ะมากเลยอ่ะไม่แก่เลยสักนิดเลยเนาะคนคนนี้วงในเขาก็เลยเมาให้เจ้าของเพจมาดามกุ้งกิ้งเนี่ยบอกว่าเธอไปทำหน้าตลอดแหละคนคนนี้เดี๋ยวก็ฉีดดูดชูดนี่ฉีดนั่นฉีดนี่เป็นประจำแหละทำให้หน้าแบบเหมือนทำให้หน้าสวยมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะแต่ตอนเนี้ยคือไม่ค่อยมีเวลาไปทำหน้าเท่าไหร่เพราะว่ามัวแต่ไปตามสืบหลัวอยู่ว่ามีกิ๊กซ่อนไว้หรือเปล่า ซึ่งตอนเนี้ยก็ไม่ได้มีการตามสืบคนเดียวอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะแว่วๆบอกว่าล่าสุดไปตามสืบไปงัดไปแงะความลับจากแม่สามีมา แต่ก็โดนแม่ผัวด่าเปิงเลยค่ะ เพราะว่าเฮ้ยเธอประสาทหรือเปล่า อยากไปสืบก็ไปสืบเอาเองนี่มาถามฉันทำไมอ่ะอย่าให้รำคาญนะไม่งั้นฉันจะบอกลูกชายฉันเลิกกับเธอนะ แต่ดาราคนนี้ค่ะคุณผู้ชมขาต้องบอกเลยว่าไม่หยุดอ่ะทำไมอ่ะก็ฉันอยากรู้อ่ะอย่าแบบยังไงอ่ะยังไม่บอกฉันเลยเหรอฉันอยากจะรู้ว่าแม่ก็ช่วยฉันหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือหาทั้งคนตามสามีแล้วก็แม่สามีจนแม่สามีเขาจับได้ ถึงขนาดที่บอกว่าอย่าให้รู้นะว่ามาตามสืบอะถ้ารู้ว่าจะมาวุ่นวายกับชีวิตฉันเนี่ยกับลูกชายฉันเนี่ยจะมาเลิกเลยจะให้เลิกกันเลย แค่นี้ก็ยังแบบไม่ไหวคุณผู้ชมอะมันคนมันอยากรู้มันก็อดไม่ได้นะคะ แค่คิดก็มันจะวุ่นวายขนาดไหนเนาะเขาไม่ได้วอกแวกเลยไม่ได้อะไรเลยก็จะไปจับผิดเขาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันอะไรจะขนาดนั้นถึงขั้นต้องตามไปสืบสามีเลยด้วยความที่เสพสื่อเยอะเนาะไม่รู้ว่าใครเหมือนกันค่ะเคยเป็นระดับนางเอกเนาะลูกเพจก็ช่วยๆกันเดากันแล้วกันนะคะ